สวัสดีค่ะปาปาภานะคะค่ะวันนี้นะคะ เพื่อนน้องเกรซจะมาบ้านทั้งหมดสิบคนเลยค่ะทุกคนนี่เลยนะคะเราก็จะมาดูว่าแมวเราอะค่ะจะตกใจไหมคะเวลาคนมาบ้านเยอะๆเนาะแล้วเยอะแค่ไหนนะนี่ก็ยังไม่เคยเห็นเพื่อนน้องเกรซแบบเต็มเต็มบ้านตัวเองสักครั้งหนึ่งเลยนะเดี๋ยวเราจะไปซื้อเค้กมาให้เขาด้วยเนาะก็อ่าเขาบอกว่าจะมาฉลองวันเกิดกันเบาๆแล้วก็ไปทำธุระกันมาแล้วก็มาต่อกันที่บ้านปาปาภาค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะว่าวันนี้นะจะได้แบบว่า เลี้ยงทุกคนแต่นี่ไม่มีอะไรเลยมีแต่ไข่ทอดมีแต่ไข่ทอดนะคะเดี๋ยวเราจะไปรอดูกันเลยค่ะว่าน้องแมวเราจะตื่นเต้นไหมสำหรับคนที่จะมาเยือนบ้านเราหลายๆคนแมวจะเป็นยังไงกันบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ ฝนตกด้วยค่ะทุกคนเค้กที่เราจะไปซื้อวันนี้นะคะเป็นเค้กโบราณนั่นเองส่วนตัวป้าพาชอบกิน <laughs> สรุปซื้อให้ตัวเองหรือซื้อให้เพื่อนลูกโอ้โหถ้าเป็นเค้กแบบว่าวิปอ่าไม่ใช่เขาเรียกว่าไงนะครีมเยอะๆอย่างเงี้ยปาปาภาไม่ค่อยชอบปาปาภาชอบแบบเปรี้ยวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเค้กโบราณอ่ะค่อนข้างที่จะหาซื้อยากมากเลยฝนตกเปียกแว่นเลยเห็นปะแล้วมีใครชอบกินบ้างคะเค้กโบราณขอคนละหนึ่งไลค์เลยใครชอบกินนะชอบเหมือนกันคอมเมนต์ด่วนๆบางคนก็ไม่ชอบกินนะบางคนก็ว่ามันไม่อร่อยแต่ปาปาภาชอบมากเลยซื้อกี่กล่องดีเดี๋ยวลองไปดูก่อนนะคะนี่นะคะทุกคนมาแล้วค่ะวันเกิดใครคะตกลง ในในยกมือชื่ออะไรนะ ชื่อกาอายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
สิบห้า
สิบห้า <laughs> แล้วทำไมทุกคนทุกคนเปียกหมดเลยวะเนี่ยมามากันยังไงคะเนี่ย อ๋อเดินมาเหรอเดินกันมาเลยเหรอ นี่ค่ะเป็นไงคะเค้กอลังการไหมคะทุกคนอลังการกันเอากินได้เลยนะคะกินได้เลยเดี๋ยวแม่จะไปทำกับข้าวมาให้กินค่ะ ไม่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 โอเคทานเลยค่ะทานเลยค่ะอันหนึ่งสองสามเริ่มเปิดก่อนเปิดก่อนได้เปรียบ Happy birthday to you อ้าวอ้าว Happy birthday to you อ้าวอ้าว Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you กลับกลับ Happy birthday to you สามรอบ Happy birthday to you เอาเร็วกว่านั้น Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you กลับกลับ Happy birthday โอเคอธิษฐานเลยค่ะอธิษฐาน เพื่อนแกล้งเอออธิษฐานอธิษฐาน
ขอให้ผมเร็วๆครับ
อาเมน เอออากินอะไรกินอะไรอู้ เนี่ยคือคืนคือคืนอ่ะกินก่อนคนแรกเปิดก่อนได้เปรียบ โอ้อร่อยมากเลย เค็มมากเลย โอเคค่ะกินเลยค่ะทุกคนกินเลย นี่นะคะนั่งเล่นสลามค่ะทุกคน เล่นได้หมดเลยนะคะทุกกระปุกเลยค่ะ แล้วบ้านนู้นทำอะไรคะเป่าผม เกดเปิดแอร์อีกตัวหนึ่ง ร้อน เป่าผม ส่วนของแมวกันบ้างนะคะ <laughs> ตกใจไหมลูกคนมากันเยอะเอาทำไมอะ เอาทำไมอะฟ้องแม่เหรอมีคนมาเยอะเหรออ๋อมีคนมาเยอะเลยค่ะแม่ ทำไมอะเขามาเล่นกับหนูไหม โอ้ยเหรอกลัวเหรอ โอ้กลัวเหรอ <laughs> คนมาเยอะกลัวค่ะเห็นไหมคะเวลาคนมาบ้านเยอะจริงๆอะแมวเขาก็จะตกใจเหมือนกันค่ะทุกคน เขาก็ตื่นตระหนกเบาๆเนาะเขาก็กลัวว่าเอ๊ะแม่อยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเจอแม่แล้วก็เหมือนดีใจนะ ดีใจปะดีใจปะน้องเปรี้ยวไปเข้าห้องกันดีกว่ามาน้องเปรี้ยวเข้าห้องมาไปไหนห้องหนูอยู่ไหนมา มาเปรี้ยวมันนี่มา ขึ้นมาบนนี้เร็ว เปรี้ยวขึ้นมาบนนี้ขึ้นมา น้องเปรี้ยวขึ้นมาโดดขึ้นมาอ่าเห็นไหมกูรู้เรื่องทำไมอะลูกเขามาจับหนูก็เหรอ เขามาเล่นกับหนูใช่ไหมหนูไม่โอเคเหรอ กลัวเขาเหรอ กลัวไหมกลัวไหมโอ้ยกลัว ไม่ชอบเลยค่ะแม่เมื่อกี้มาดวิ่งแบบ วิ่งทั่วบ้านเลยทุกคน <laughs> นี่ แมวค่อนข้างที่จะตกใจเหมือนกันนะคะ อืมทำไมอ่ะฮะ ให้พี่ๆเขาจับหนูพี่จับไหมให้พี่เขาจับหนูไหม ฮะหรืออยากให้แม่เกากันแน่เนี่ยฮะ <laughs> อยากให้แม่เกาหรือว่ากลัวกันแน่เนี่ยฮะ <laughs> ดูทำท่าทำทางเขาสิไหนไปดูตัวอื่นสิตัวอื่นเป็นไงบ้าง ทำไมอะนมเปรี้ยว ห้องนี้ล่ะ ตาเอ๋ นี่ลูน่าโอ้ลูน่าก็กลัว น้องนมมา น้องนมกลัวไหม น้องนมกลัวไหมคะ กลัวหรือเปล่าเพื่อนพี่เกดมาบ้านเต็มเลยลูน่ากลัวไหม ฮะกลัวไหม กลัวหรือเปล่า ไหนตรงนี้มีใครอีกไหม ไม่มีแล้ว <laughs> น่ารักอะน่ารัก น่ารักในห้องแม่นะ มีน้องนมอยู่แล้วนมกล่องล่ะเราไปแอบดูนมกล่องกัน อ่านมกล่องออกไม่ได้ ใครขังนมกล่องไว้ในนี้นี่ เอามากินข้าวมาเร็วเอามา นี่น้องจะเล่นด้วยให้น้องเล่นด้วยปะ แล้วใครคุยถุงเท้าลงมาเนี่ย มาเร็ว น้องกล่องออกมาฉี่มาเยี่ยวเร็ว เมื่อกี้เพื่อนพี่เกดมาเต็มเลยน้องกล่องเห็นเปล่า เอาขู่เลย ขู่เลยก็น้องมาฉี่ น้องมาฉี่เฉยๆน้องมาฉี่เฉยๆนะคะมาดหายไปแล้วทุกคนมาดอย่างกลัวนะเมื่อกี้จะถ่ายให้ดูซะหน่อยมาดวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ น้องฉี่ไปน้องกล่องลงมา ลงมาหาแม่เร็วไหนดูซิกับข้าวข้าวนมกล่องหมดยังนี่มา มาเร็วนมกล่องกินข้าวเร็ว เอามาเร็ว ลงมาเร็ว ลงมาขู่ทำไม กึ๊บนี่คนเก่งเอาขู่เขาเฉยเลย คนเก่ง ไปแล้วคนเก่งไปแล้วนี่นะคะทุกคนพามาดูห้องเกสด้วยดูหมอน ห <laughs> มอนดำมากเลยโอ้ยทำไมไม่เปลี่ยนหมอนเลยอ่ะ นี่เมื่อกี้นะคะให้เพื่อนเข้ามาดูในห้องด้วยค่ะค่อนข้างที่จะสกปรกไหม ฮะน้ำเปรี้ยวห้องพี่เกสสกปรกไหมบอกทุกคนสิ ห้องไม่สกปรกค่ะแม่แต่หมอนสกปรกเพราะพี่เกดไม่ค่อยสระผม ใช่ไหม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  อุ้ยมีคนมานั่งด้วยค่ะตรงนี้เปียกเลย <laughs> เพราะว่าทุกคนตากฝนกันเข้ามานะคะทุกคนตากฝนกันเข้ามา นั่นได้ยินเสียงคนข้างล่าง คนข้างล่างเต็มเลยใช่ไหม คนข้างล่างอยู่ข้างล่างเต็มเลยใช่ไหม ฮะไปบอกพี่น้องนมสิพี่น้องนมมาห้องพี่เกดเร็ว พี่น้องนมพี่น้องนมมานี่เร็วเมียวเมียวเมียว พี่น้องนมมานี่เร็วเมียวเมียวเมียวอ๋ออยู่เลยค่ะ ว่าคนนี้จะว่ายังไง คนนี้ว่ายังไงคะ คนมาเต็มบ้านคนนี้ว่ายังไงเดี๋ยวบอกแม่สิ ฮะมีคนมาเต็มบ้านเลยเฉยกลัวไหมกลัวไหม กลัวหรือเปล่ากลัวหรือเปล่ากลัวหรือเปล่าลงไปดูสิ ลงไปดูสิมีใครมาเต็มบ้านเลยนะเสียงคึมคึมคำคำนะ แอบอยู่นี่เหรอไม่ไปเหรอ ชายบอกว่าไม่ไปหรอกแม่ผมผมแมนแมนนะผมขอแอบอยู่ในห้องแม่แล้วกันนะครับผมกลัวครับ หาชายอยู่เนี่ยหาชายไม่เจอ คนมาบ้านแล้วแมวจะตกตื่นแบบนี้นะคะตกตะลึงตึงตึง ตึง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 มาที่มามาฉี่มาเยี่ยวในกระบะนี้หมดเลยค่ะ จริงๆกระบะมีเยอะนะข้างล่างก็มีห้องนู้นก็มีแต่เขาว่าปลอดภัยที่สุดก็คือห้องแม่ ทุกคนมาห้องแม่กันหมดเลยอะ <laughs> มาฉี่มาอื้อกันในห้องแม่หมดเลยอะไม่อยากจะไปที่อื่นดูชายทำดูชายทำน่ารักมาก <laughs> ทำอะไรอะเขี่ยอะไรแบบนั้นนะใช้เท้าหลังเขี่ยทุกคนไม่ใช้เท้าหน้าเขี่ยไหนดูหน้าสิ แล้วคนนั้นน่ะดื้อตลอด ดื้อตลอด <laughs> ชายน่ารักอะ ชายน่ารักคึกคักเวลาเดินเล่นชายเย็นเย็นเวลาเดินเล่นคึกคักคึกคัก ผมฉี่ครับแม่ไม่ได้เดินเล่น ฉี่นานเลยปวดฉี่เหรอลูกแล้วทำไมไม่บอกใครมาข่วนหน้าชายเมื่อกี้เห็นเบาๆไหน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 กบให้ด้วยเหรอโอ้ฉี่เยอะมากอะทุกคน กบให้เรียบร้อย เป็นแมวที่น่ารักมากค่ะ คนนั้นคอยก่อกวนเห็นไหมเห็นไหมจะขึ้นไปอีกแล้ว ขี้ดื้อเอ้ยคนขี้ดื้อ ขี้ดื้อใช่ไหมบอกก่อนขี้ดื้อหรือเปล่า ขี้ดื้อหรือเปล่าคนนี้ ขี้ดื้อหรือเปล่าแมวเมียว ชายจะอื้ออีกเหรอลูกอื้ออีกหรือเปล่า แมวเราครบทุกตัวยังคะมาอยู่ในห้องนี้หมดเลยนะตอนนี้นะคะมีชายเล็กมีลูน่านะแล้วก็มีนมเปรี้ยวค่ะ แล้วก็มีนม นมกล่องค่ะ <laughs> นมกล่องอยู่บนนั้น แล้วก็มีน้องนมสดค่ะนมสดไปไหนแล้ว นมสดอยู่ไหน รวมตัวกันอยู่ที่นี่นะน้องนมมานี่ น้องนมอยู่ในห้องแม่ด้วยปะกี่ตัวในห้องแม่เดี๋ยวนับสิหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวค่ะ เหลืออีกห้าตัวอีกห้าตัวไปไหนไปหาอีกห้าตัวดีกว่า นี่นะคะเป็นการเข้าห้องน้ำกันหลายๆคนค่ะ
เข้ามาเร็ว
ห้องน้ำบ้านเราล็อกไม่ได้ค่ะ
ใช่เดี๋ยวเราจะสอนล็อก
<laughs> พาคิดว่าทอดไข่ดาวดีกว่า ข้างล่างข้างล่างมาด้วยข้างล่าง เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ครบคนเอาเอาออกมาหมดขโยงเลยค่ะ เนาะคนละใบดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ที่รักมักที่ชัง <laughs> นี่นะคะเราจะทอดไข่เลี้ยงค่ะ <laughs> เราจะเปิดอันนี้ด้วยนะคะ โอ้ยลืมให้ประดวงเช็ดอันนี้ให้หน่อย นี่เนี่ยเนี่ยน้ำมัน
เปิดแก๊สนี่ป่ะ
โอเค ไม่เคยเล่นค่ะที่บ้านไม่มี <laughs> ที่บ้านไม่มีค่ะเล่นกันใหญ่เลยค่ะ อ่าอ่าสนุกค่ะสนุกทีนี้เป็นการเล่นสลามที่สนุกมากเลยค่ะ ไม่ติดมือด้วยนะคะ ส่วนมากเป็นผู้หญิงที่เล่นนะคะแต่อันนี้แปลกมาก มีแต่เด็กผู้ชายมาเล่นนะ ถ้าจะขาดนะคะที่บ้านขาดอยู่ค่ะ น่ารัก นี่นะคะเค้กค่ะ เราจะกินด้วยค่ะ อืม ตัวจริงนะคะ อร่อยอ่ะ ชิ้นเดียวไม่พอ <laughs> เริ่มแล้วนะคะทุกคน ไม่ ไอ้ไอ้นี่เลยมานี่เลย ว้า นี่นะคะอาหารสุดพิเศษค่ะน้องๆกำลังตักกินค่ะนั่นก็คือไข่ดาวกับน้ำปลานั่นเองนะคะมาบ้านปาปาภาได้กินแบบนี้ค่ะ <laughs> กระเฉาะด้วยน้ำปลากระเฉาะด้วยนะโอเคค่ะวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสนุกสนานกันไปก็มีน้องบางคนกลับไปก่อนก็ไม่ได้ทานข้าวก็มีน้องแมวค่อนข้างที่จะตก <laughs> ตกใจเหมือนกันนะคะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปาปาภาด้วยนะคะถ้าไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วค่ะมีอะไรเด็ดๆดีๆจะเอามาฝากแน่นอนค่ะถ้าไงไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บๆ